สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงนันพัฒน์ตันทนงศักดิ์กุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อคุณพาวค่ะ อายุหกขวบ อยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่ง อยู่โรงเรียนอนุบาลภูสุข ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องเต่ากับลิงค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลสลับด้วยภูเขาที่ยาวเหยียด สุดลูกหูลูกตา ยังมีเจ้าเต่าอยู่ตัวหนึ่ง เดินต้วมต้วมเตี้ยมเตี้ยมมา เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุบผุบโผโผมันทำหัวผุบผุบโผโผ วันหนึ่ง เจ้าเต่าเห็นต้นกล้วยลอยน้ำมาแต่ไกล แต่มันไม่มีกำลังมากพอ ที่จะลากต้นกล้วยขึ้นมาจากน้ำได้ มันจึงไปอ้อนวอนให้เจ้าลิงจ๋อมาช่วย เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งและกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก มันร้องเรียกพวกมา คันพอถึงเวลาออกเที่ยวหาทำมาหากิน ขณะที่เจ้าลิงจ๋อกำลังสนุกสนานอยู่นั้น เจ้าเต่า จึงกล่าวขึ้นว่า นี่เจ้าลิง ผู้แข็งแรงและว่องไว เจ้าช่วยลากต้นกล้วยขึ้นมาจากน้ำให้ข้าหน่อยได้ไหม ได้สิเจ้าเต่าต้วมเตี้ยม ข้าจะช่วยลากต้นกล้วยขึ้นมาจากน้ำให้ เอาละจะดึงแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม อู้ ฮ่า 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 หนึ่ง สอง สาม อู้ อีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อู้ ชายโยชายโยได้ต้นกล้วยแล้ว เมื่อเจ้าลิงได้ต้นกล้วยขึ้นมาจากน้ำได้แล้ว เจ้าเต่าจึงกล่าวขึ้นว่า
นี่เจ้าลิง เจ้าช่วยลากต้นกล้วยไปไว้ตรงนู้นหน่อยได้ไหม เพราะข้าจะปลูกต้นกล้วยไปไว้ตรงนู้น
แต่เจ้าควรจะแบ่งต้นกล้วยให้ฉันไปปลูกด้วยนะ เพราะฉันอุตส่าห์ลากต้นกล้วยขึ้นมาจากน้ำให้นี่นา ฉันก็ชอบกินกล้วยอร่อยๆเหมือนกัน เมื่อเจ้าเต่าได้ยินอย่างนั้น จึงแบ่งต้นกล้วยออกเป็นสองท่อนอย่างไม่เต็มใจนักแล้วเอาท่อนด้านบน ให้เจ้าลิง ส่วนตัวมันเอาท่อนด้านล่าง เพราะมันรู้ดีว่าท่อนล่างสามารถนำไปปลูกได้ เมื่อเจ้าจ๋อเอาท่อนบนไปปลูก ไม่ช้าไม่นานนัก ต้นกล้วยท่อนบนก็แห้งลง แห้งลง และก็ตายไป ส่วนท่อนด้านล่างของเจ้าเต่าตัวเตี้ยม ก็จะเริ่มเติบโตขึ้นและแตกใบใหม่ ออกปลีและเครือกล้วยงามยิ่งนัก แต่เจ้าเต่าก็ไม่มีปัญญาที่จะปีนขึ้นไปเก็บผลกล้วยสุกมากิน มันจึงไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าลิงอีกครั้ง เมื่อเจ้าลิงได้ปีนขึ้นไปเก็บผลกล้วยสุกมากินอย่างอร็ดอร่อย
นี่เจ้าลิง เก็บกล้วยลงมาให้ข้าบ้างสิเพื่อนเอ๋ย เดี๋ยวข้าจะแบ่งกล้วยไปให้เจ้ากินที่บ้านบ้าง
เมื่อได้เมื่อเจ้าลิงได้ยินอย่างนั้น จึงหัวเราะเสียงดังและพูดขึ้นว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ลืมเสียเถอะเจ้าเต่าใจดำ คืนฉันเก็บกล้วยลงไปให้เจ้า เจ้าก็ใช้กลอุบายไปกินเสียคนเดียวอีกนั่นแหละ คนอย่างเจ้าไม่มีน้ำใจ หลอกให้ฉันเอาท่อนบนไปปลูกและแห้งตายไป ฉันไม่เชื่อใจเจ้าอีกแล้ว ว่าแล้วเจ้าลิงได้ปีนขึ้นไป เก็บผลกล้วยสุกมากินอย่างอร็ดอร่อยจนหมดต้นเลยทีเดียว นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่าเมื่อคิดเอาเปรียบผู้อื่น สักวันก็ต้องถูกผู้อื่นเอาเปรียบเช่นกัน ขอบคุณค่ะ